I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do it.
การแข่งขันฟุตบอลเจลีก สองพันยี่สิบ กลับมาลงฟาดแข้งกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในนัดที่สองของฤดูกาล หลังจากต้องหยุดการแข่งขันไปตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากสถานการณ์เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือที่เรารู้จักกันในนามโควิด สิบเก้า ที่ระบาดไปทั่วโลก เดี๋ยวจะพาไปดูกันซิว่าแฟนบอลชาวจีนนั้น พวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง หลังจากชมเกมระหว่างโยโกฮาม่า เอฟ ซี ที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของซัปโปโร ซึ่งในเกมนี้เจ้าเจยังทำแอสซิสต์ไปถึงสองลูก ช่วยทีมคว้าชัยชนะไปสองประตูต่อหนึ่งอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่ท่าแรกกันก่อนนะครับ เมสซี่ไทยหลุดมาคนเดียวแต่ดันไม่ยิงซะงั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทีมเจ้าบ้านไม่น่าจะชนะแน่ๆ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า สงกระสินเมสซี่ไทยฉันคิดว่าเขาควรที่จะมั่นใจในตัวเองให้มากกว่านี้ กล้าที่จะตัดสินใจยิงเอง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันคิดว่าทีมโยโกฮาม่า เอฟ ซี ที่เป็นเจ้าบ้าน คงต้องไปอัปเกรดความแข็งแกร่งให้มากขึ้น เพราะดูไปแล้วยังไม่ดีพอเลย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ ดูเหมือนว่าสกอร์มันน่าจะจบที่หนึ่งประตูต่อสามนะ แต่กลับยิงไม่เข้า มันเป็นประตูที่ว่างเปล่า คอมเมนต์ถัดมานะครับ สำหรับทีมญี่ปุ่นส่วนใหญ่ฉันรู้สึกว่ามันง่ายจังที่พวกเขาจะทำประตู ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ฉันคิดว่าซัปโปโรนั้นมีคุณสมบัติที่แข็งแกร่งพอสมควร คอมเมนต์ที่แปดนะครับ ทีมเยือนนั้นเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด คอมเมนต์ที่เก้านะครับ สถิติของทีมเจ้าบ้านนั้น มันก็ดีพอๆกับความพ่ายแพ้นั่นแหละ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ มันสมเหตุสมผลที่จะบอกว่าฟุตบอลญี่ปุ่นนั้นดีกว่าเกาหลีใต้มาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ เฮ้ ฉันลงทุนไปกับทีมเจ้าบ้าน ฉันคิดผิดจริงๆ เมสซี่ไทยจ่ายบอลได้สมบูรณ์แบบ มูซาชิก็จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม คอมเมนต์ถัดมานะครับ อันที่จริงทีมจากญี่ปุ่นนั้นมันก็พูดยากนะ ถ้าหากยังไม่จบเกม ก็ยังคงไม่กล้าที่จะตัดสินใจว่าใครจะเป็นผู้ชนะหรือแพ้ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า เพิ่งพูดไปหยกๆว่าทีมเยือนจะไม่แพ้ ยังกับว่าให้ศีลให้พรเลย <laughs> สงกระสินยื่นมีดให้มูซาชิเชือดไก่เจ้าบ้าน คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันแค่เป็นช่วงเริ่มต้นฤดูกาลอย่าเพิ่งเชื่อกับสิ่งที่เห็นของทีมที่แข็งแกร่งดั้งเดิมอย่างคาวาซากิตอนนี้ โดยส่วนตัวฉันรู้สึกว่าซัปโปโรทีมเยือนยังไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งจริงๆ เป็นทีมระดับกลางๆของ เจ หนึ่ง มีนักเตะมามืดไม่กี่คนที่เล่นได้ดีเป็นบางครั้ง ความแข็งแกร่งของทีมยังไม่สมดุลดีพอ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบห้า นะครับ ดูอย่างชนาธิปสงกระสิน ปัญหาคืออะไรคิดสิ การโหวตลงคะแนนโอนสัญชาติของฟุตบอลทีมชาติจีนนั้น มันไม่สามารถช่วยพรสวรรค์ของผู้เล่นคนอื่นๆออกมาได้นะเว้ย ก็มีแฟนบอลชาวจีนที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ ไม่เป็นไรเพื่อน เรากำลังเล็งโอนสัญชาติรุ่นที่สองอยู่ <laughs> ไปต่อที่คอมเมนต์ถัดมานะครับ การป้องกันเกมรับของทีมชาติจีน อนาคตจะถูกทีมชาติไทยเล่นงานอย่างราบคาบ นี่ไม่ใช่การมโนพูดขึ้นมาลอยๆนะ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า สงกระสินนักเตะคนนี้เคยยิงประตูทีมชาติจีนมาแล้ว คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ ดาวเตะทีมชาติไทยนั้นนับว่ามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะครับ แม้แต่ทักษะเล็กๆน้อยๆของนักเตะคนนี้ก็ยังคงดี ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ ทักษะการดึงบอลลงของชนาธิปมีบางคนบอกว่าก็แค่นั้น อยากจะรู้จริงๆว่าจะทำได้เหมือนเขาไหม คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันไม่มีประโยชน์กับการโอนสัญชาติ แนวทางในการพัฒนาฟุตบอลเพื่อฝึกฝนเยาวชน มันคืออะไรกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ นักเตะคนนี้เคยยิงประตูทีมชาติจีน ฉันยังคงจำได้เสมอ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ในความเป็นจริงในสนามฝึกซ้อมไม่มีใครที่จะเข้ามาแย่งบอล ไม่ได้มีการเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ เป็นการซ้อมที่ผ่อนคลาย ซึ่งการกระทำเช่นนี้มันช่างเหมาะกับทีมชาติจีน <laughs> คอมเมนต์ถัดมานะครับ อันที่จริงบอกได้เลยว่าเทคนิคแล้วก็ทักษะส่วนตัวของไอ้เจ้าหมอนี่ สามารถที่จะเล่นที่ญี่ปุ่นได้อย่างสบายเลย ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นแอดก็นำมาฝากกันด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เยอะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้รับฟังจากช่องอื่นๆมาบ้างแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ท่าแรกกันก่อนนะครับ มันอาจจะยากหน่อยสำหรับชนะหากว่ามาตรฐานการทำฟาวล์ในปีนี้ ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป ถึงแม้จะมีความแข็งแกร่ง แต่มันก็เป็นเรื่องยากที่จะพาบอลหนีคู่ต่อสู้ที่เข้ามาเพรสซิ่ง ดังนั้นหากเขาสามารถหลุดเข้าไปยังพื้นที่ว่าง ก็คงจะถูกบทขยี้ตัดเกมโดยที่ไม่ผิดกติกา คอมเมนต์ถัดมานะครับ แน่นอนว่าชนาธิปและซาโตะอาจจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งคู่ก็เป็นผู้เล่นที่มีแนวโน้ม ว่าจะอยู่ในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งต่อไป ดังนั้นฉันจึงคิดว่ามันน่าจะเป็นการดีที่พวกเขาได้รับบทพิสูจน์ของสภาพแวดล้อมการแข่งขันเช่นนี้ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า เมื่อมองย้อนกลับไปดูอีกครั้งกับการจ่ายบอลของชนา มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งอย่างมากกับการทำประตูในจังหวะนี้ ถ้าหากว่ายังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป ผู้ทำประตูสูงสุดก็คงจะเป็นซูซูกิมูซาชิ และราชาจอมแอสซิสต์ก็คงจะหนีไม่พ้นชนาธิป ซึ่งมันก็คงไม่น่าจะใช่เพียงแค่ความฝัน คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ชนาธิปจ่ายบอลได้น่าตื่นตาตื่นใจ ผ่านบอลได้คมกริบ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เกมระหว่างโยโกฮาม่า เอฟ ซี กับซัปโปโรนั้นได้จบลงไปแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าคุณภาพด้านความสามารถของนักเตะแตกต่างกัน ฉันเองดีใจที่ทีมสามารถหยุดการทำสกอร์ของเจโบ มูซาชิ และก็ชนาธิป ทำให้พวกเขาได้มาเพียงแค่สองประตู แต่อย่างไรก็ดีทีมของฉันก็ดูจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าที่คาดเอาไว้ เพราะอันที่จริงแล้วฉันคิดว่าทีมของฉันน่าจะพบกับความพ่ายแพ้อย่างยับเยิน ส่วนท่านสุดท้ายนี้เป็นแฟนบอลของคาชิมะนะครับ ซึ่งก็จะพบกับซัปโปโรในเกมต่อไป โดยเจ้าตัวได้บอกว่า เจโบ มูซาชิ แล้วก็ชนาธิป สามคนนี้มีพลังการโจมตีดีมาก ฉันสงสัยว่าเราจะวางแผนรับมืออย่างไรดี และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวจีนแล้วก็แฟนบอลชาวญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ หลังจากที่ชมเกมระหว่างโยโกฮาม่า เอฟ ซี ที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของซัปโปโรในเกมเจลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมา สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
It's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me, baby, baby, baby.